สวัสดีครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือซึมเศร้าที่เห็นได้อาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น อาการซึมเศร้าเนี่ยมันจะอยู่รอบๆตัวของเราหลายๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่บ้านคนใกล้ตัว บางครั้งมันอาจจะมีภาวะที่เราเรียกว่าซึมเศร้าซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่ คือเราเห็นเปลือกข้างนอกเนี่ยเราอาจจะมองไม่ออกว่าเขาคนนั้นน่ะมีภาวะซึมเศร้าแฝงอยู่หรือเปล่า หรือกระทั่งตัวเราเองเราอาจจะมองไม่ออก เพราะว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันอาจจะมีอาการซ้อนทับอะไรอย่างอื่น จากที่เราเข้าใจอ่ะตามชื่อเราอาจจะเห็นว่าคนที่มีภาวะซึมเศร้าอาจจะต้องแบบเศร้าซึมรู้สึกแบบหดหู่เลยในฟากเดียว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ บางคนน่ะคนที่เกรี้ยวกราด คนที่อารมณ์เสียง่ายฉุนเฉียวหงุดหงิดกับโลก จริงๆอาจจะมีภาวะซึมเศร้าแฝงอยู่ก็ได้พี่พงษ์วาดภาพสิ่งนี้ให้ดูนะ คือปกติเราจะเข้าใจคำว่า depression คือความซึมบวกความเศร้า มันคือภาวะเศร้าที่มันซึมตกตะกอนอยู่ รู้สึกเศร้าหมอง หดหู่ มันคืออารมณ์ทางด้านลบถูกต้องไหม อันนี้คือภาพที่มันเป็นภาพ normalize ทั่วไปเรารู้จักมันดี แต่บางครั้งเนี่ยคนที่มีอารมณ์ที่บวกหรือลบง่าย เช่นบวกก็บวกเกิน ลบก็ลบเกิน หรือกระทั่งโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียว หรือคนที่เป็น toxic person กับผู้อื่น toxic people เนี่ยอาจจะมีภาวะที่เขาเรียกว่า ซึมเศร้าซ่อนเร้นอยู่ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีกลไกเราเรียกว่า psychodynamic อะไรบางอย่างนะ คือกลไกจิตใจอย่างหนึ่งก็คือว่าบางครั้งอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าการที่เรามีภาวะซึมเศร้าเนี่ยเท่ากับอ่อนแอ คนที่มีบาง type นะครับ เช่น type การบริหารจัดการ type ผู้นำ หรือกระทั่งคนที่ไม่อยากจะอ่อนแอ บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกอ่อนแอทำให้เกิดภาวะการเกลียดตัวเองมากขึ้น อันนี้น่ากลัวนะ คือมันทำให้เราอ่ะรู้สึกไม่อยากจะเป็นคนที่เป็นภาวะซึมเศร้า มันเกิดจาก perception นะเนาะ มุมมองที่เราเข้าใจผิดว่าคนที่รู้สึกแย่ รู้สึกลบเนี่ย เราไปตีตากับมันว่าคนอ่อนแอเนี่ยคือคนที่กระจอกไร้ power หรืออาจจะมองคนที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ย คนที่ทำไมใจไม่สู้ ทำไมอ่อนแอแบบนี้ ทำไมยอมจำนน มีข้ออ้างตลอดเลย ไอเนี่ยความรู้สึกแบบนี้แหละ มันทำให้เราสะกดตัวเอง แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นคนที่เราเกลียด จริงๆอ่ะ คนที่มีภาวะซึมเศร้ามันเป็นอาการของสารเคมีในสมอง มันเป็นอาการของจิตใจและร่างกายสมองเนี่ยมันสัมพันธ์กัน มันทำให้หลั่งสารเคมีตัวซึมเศร้าออกมา เพื่อที่จะหยุดยั้งว่าคุณอย่าทำแบบนั้นอีก คุณอย่าทำพฤติกรรมที่พาให้เศร้าแบบนั้นอีก คุณกำลังเผชิญกับเรื่องทุกข์อยู่นะ สารเคมีในสมองมันกำลังบอกเรา แต่เราไปตีความว่าเฮ้ยคนซึมเศร้าเนี่ยเท่ากับอ่อนแอ มันทำให้เกิดภาวะหนึ่งคือความเข้าใจผิดมันทำให้เกิดการที่เรารู้สึกว่าเราแอบไปตัดสินคนอื่นดังนั้นภาวะของการตัดสินคนอื่นเนี่ยมันน่ากลัวจนที่เราเมื่อเราไม่อยากเกลียดตัวเองมันจะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าโกหกตัวเองบางครั้งมันอาจจะซ่อนด้วยความเราอาจจะรู้ตัวก็คือโกหกซึ่งหน้าเลยว่าเฮ้ยเราไม่เศร้าหรอกเราไม่ซึมหรอกเราแข็งแกร่งเราสตรองดีหรืออย่างหนึ่งคือไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวคือ unconscious ของเราอ่ะพยายามสั่งว่าคุณต้องเก่งนะคุณต้องผ่านไปได้คุณต้องเข้มแข็งพอ จิตใจเนี่ยมันทำงานแบบอย่างหนักถึงระดับหนึ่งมันจะไปเปลี่ยนสารเคมีในสมองทำให้เราอ่ะมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกลบแล้วแต่มันเป็นแบบความหดหู่ที่มากกว่าตื่นมาไม่อยากทำอะไรหรือความแบบที่มากกว่าความเศร้าแต่มันคือภาวะที่มันซึมเศร้าดังนั้นซึมเศร้ามันเลยเป็นเรื่องของสารเคมีที่มีผลจากทั้งด้านความคิดทางด้านจิตใจที่มันหมักหมมอ่ะมันเพาะบ่มมากๆดังนั้นการโกหกตัวเองอ่ะมันอาจจะทำให้เราเกิดภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นคือสิ่งนี้อยู่ความรู้สึกลบอย่างนี้อยู่ข้างในแต่สิ่งที่แสดงออกคืออะไรเราแสดงออกด้วยรอยยิ้มแต่จริงๆแล้วหน้ากากอีกอันนึงก็คือเราเศร้าอยู่เป็นต้นภาวะแบบนี้แหละที่น่ากลัวดังนั้นในมุมของพี่พงษ์นะขออนุญาตแยกภาวะซึมเศร้าออกเป็น2อย่างก็คือซึมเศร้าชัดเจนกับซึมเศร้าซ่อนเร้น อาการซึมเศร้าที่ชัดเจนเนี่ยเราจะมองเห็นได้ชัดเลยว่ามีอาการคือจะมีความเศร้าชัดเจนแต่ซึมเศร้าซ่อนเร้นเนี่ยอาจจะมีภาวะที่ปิดบังอยู่ใช้ความโกรธใช้ความหงุดหงิดเข้ามาปิดบังดังนั้นบางคนเนี่ยแม้ว่าจะดูแบบเป็นคนที่โกรธบางครั้งข้างในอาจจะเศร้านะหรือบางคนที่เศร้าซึมเศร้าข้างนอกข้างในก็จะยิ่งเศร้าเหมือนกัน ดังนั้นภาวะซึมเศร้าเนี่ยพี่จะแบ่งเป็นกราฟแบบนี้นี่คือสภาวะสงบก็คือปกติเช่นมีความสุขมีความสบายใจ แต่ยังมีภาวะอย่างหนึ่งที่เรียกว่า hyperarousal คือมันจะมีสารเคมีที่ทำให้เกิด fight mode ขึ้นเกิดการตื่นตัวเกิดการสู้ดังนั้นคนที่มีภาวะแบบนี้ก็จะมีความอาจจะใช้ความโกรธเข้ามาความกล้าความสู้เอาชนะแต่ข้างในนี้เศร้าอยู่แห้งเหี่ยวอยู่สารเคมีกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่สิ่งนี้เป็นต้นรวมไปถึงอีกภาวะหนึ่งครับเราเรียกว่า hypoarousal นะครับคือใช้ flight mode ครับโหมดของการที่ถดถอยถอยหนีเพราะว่ามันเจ็บปวดเหลือเกินมันเศร้าเหลือเกินหรือสำหรับคนบาง type ที่เป็นฐานใจอะไรเงี้ยอาจจะกลับมารู้สึกด้อยค่าสิ้นหวังหมดกำลังใจแบบนี้เป็นต้นดังนั้นนะคนที่เป็น type หนึ่งที่เป็นเรื่องของฐานใจก็อาจจะมีอาการเหล่านี้มันจะตรงกันข้ามกับคนที่เป็นฐานหัวคิดการสู้เป็นนักบริหารจัดการก็อาจจะรู้สึกว่าเราอ่อนแอไม่ได้ก็เลยจะเปิดโหมด hyperarousal ดังนั้นคนที่มีภาวะแบบนี้ที่มันหนีออกจากจุดศูนย์กลางแบบนี้ดังนั้นนี่คือเกณฑ์ความสงบข้างในเมื่อคนเราเกิดความทุกข์มันจะมีกลไกของการที่เราจะพยายามแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเราก็อาจจะเห็นว่ามนุษย์อาจจะเปิดโหมดนี้คือโหมด fight หรือมนุษย์อาจจะเปิดโหมดนี้คือโหมด flight โหมดหนี นี้เป็นต้น แต่จุดหนึ่งที่พี่พงษ์มองว่าน่ากลัวกว่าโหมดสู้หรือโหมดหนีไม่ใช่ fight หรือไม่ใช่ flight แต่มันคือโหมด freeze บางครั้งมันเป็นการ shutdown เป็นการ shutdown สมองไปเลยว่าเราสู้จนล้า สู้จนท้อจนตึง แล้วสายป่านมันขาดก็คือเป็นภาวะช็อกอย่างหนึ่ง เป็นภาวะที่โหมดต่างๆ เพื่อที่จะ freeze ตัวเอง แล้วก็อาจจะมีอ่องมีเบอร์ มีหัวสมองพังไปเลย แช่แข็งตัวเองจนไม่รู้ว่าจะสู้หรือจะหนีดี โหมดนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญตรงที่ว่าเมื่อมนุษย์อ่ะไม่รู้จะสู้ยังไง และก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหน มันเกิดอาการอับจนปัญญา พอมันเกิดอาการอับจนปัญญามากๆ โหมดก็เลยเข้าโหมดแช่แข็งตัวเอง มันเหมือนว่าจะสู้ก็ไม่ได้จะหนีก็ไม่ได้ มันทำให้ความเจ็บปวดนั้นนะมันมาก และมันหมักหมมทวีคูณ มันก็เลยมีอาการแช่แข็งตัวเองแบบนั้น ดังนั้นจุดตัดที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้ภาวะเครียดพัฒนากลายเป็นภาวะ depression ก็คือ 3 วงนี้เป็น dynamic ของภาวะซึมเศร้า อาการแรกคือ hopeless คือภาวะสิ้นหวัง ดังนั้นถ้าเกิด stress จนรู้สึกเกิดภาวะสิ้นหวังหรือสิ้นยินดีต่างๆ มันก็ถือว่าเป็นขาหนึ่งและปัจจัยหนึ่งและที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า อันที่2คือ helpless คือภาวะไร้ทางออก ไร้หนทาง ไร้คนช่วย มันเป็นภาวะที่2ที่มันทำให้ความเข้มข้นของภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มาก มากขึ้นมากกว่า stress ปกติ เพราะความเครียดบางครั้งเราอาจจะไม่ถึงกับหมดหวัง stress อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบไร้หนทาง มันยังพอสู้ แต่แค่มันหนักมันเหนื่อย และสุดท้ายนะครับ ตัวที่สำคัญมากเลยคือ worthless นะครับ คือภาวะหมดคุณค่า ความหมาย บันดาลใจ พลังงานต่างๆในตัวเอง สิ่งนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ครบลูปของภาวะซึมเศร้า ถ้ามีครบองค์3ประชุมรวมกันเมื่อไหร่ มันจะขยับเคลื่อนตัวจากภาวะ stress ปกติจะกลายเป็นภาวะซึมเศร้า ซึ่งมันมีภาวะที่รุนแรง สามเหลี่ยมตรงนี้เรียกว่าภาวะ depression นั่นแหละ ดังนั้นกลไก dynamic ของภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากกระบวนการทั้ง3สิ่งเหล่านี้ ส่วนหนึ่งสาเหตุที่สำคัญนะครับ ก็จะมาจากเรื่องของ3ปัจจัยหลักๆ คือเรื่องของจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดมุมมองต่างๆ ความรู้สึกที่มีต่อตัวเอง ความหดหู่สิ้นหวัง การเผชิญหน้ากับอะไรแล้วก็แพ้ตลอด สิ่งนี้มันทำให้จิตใจมันห่อเหี่ยว ความเครียด ความกังวลต่อสถานการณ์ที่มันกดดันต่างๆ มันมีผลมาด้านจิตใจมาก และเมื่อจิตใจมันหมักหมม หมักหมม หมักหมม แล้วไม่ได้รับการเยียวยา ไม่ได้รับการพูดคุยกับใคร ไม่ได้รับการประเมิน ไม่ได้รับการเยียวยารักษาให้มันตรงจุด ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาในที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเกิดการสะสมของสารเคมีตัว ตัวแย่ในสมองมากขึ้นก็เลยเกิดสาเหตุที่2ก็คือความผิดปกติของสารเคมีในสมองบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของความเครียดสะสมเมื่อเครียดทับถมทับถมไปก็จะกลายเป็นเศร้าและเศร้าบ่อยๆก็จะกลายเป็นซึมเศร้าและอันที่3นะครับคือสาเหตุจากปัจจัยของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกิดเลยการเลี้ยงดูปมในวัยต่างๆอย่างที่บอกปมไม่ใช่คำลบแต่มันเป็นจุดสะดุดหนึ่งการเดินทางหนึ่งของชีวิตบางครั้งเกิดมาตอนเด็กๆอาจจะขาดการดูแลเลี้ยงดูให้ความรักเอาใจใส่ตามทฤษฎีของเอริกสันมั่งของเพียเจมั่งพัฒนาการบางช่วงมันบกพร่องมันก็อาจจะเป็นจุดสะดุดหนึ่งที่สำคัญของชีวิตทำให้จิตใจมันอาจจะหาความสุขได้ลำบากมีมุมมองในเชิงลบในเชิง negative ต่างๆมันก็จะเป็นแรงกดรวมไปถึง เมื่อเราอาจจะมีความรู้สึกลบกับตัวเองก็ทำให้เรียนหรือทำงานไม่สามารถดึงประสิทธิภาพตัวเองออกมาได้เต็มพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็ทำให้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่เรียนอะไรมันแก้ไขไม่ได้สิ่งแวดล้อมมันก็จะมีผล กับตัวเราเพราะเราไม่สามารถเอาชนะอุปสรรคจากภายนอกแบบนี้ได้เพราะข้างในเรายังไม่แข็งแรงพอซึ่งอันนี้พี่พงษ์อยากจะบอกกับทุกคนว่าเข้าใจได้เมื่อปัจจัยภายในมันไม่ได้แข็งแรงปัจจัยภายนอกมันก็ยิ่งรุมเร้าดังนั้นน่ะการที่รู้จักตัวเองเห็นไทป์ตัวเอง mbti ตัวเองรวมไปถึงจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองที่จะจัดการกับเรื่องราวเหล่าการที่ได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะ explore มันออกกางออกมาให้เห็นว่าปัญหาที่แท้จริงแก่นของปัญหานั้นคุณกำลังเจอกับอะไรโลกข้างนอกมีผลกับโลกข้างในของคุณอย่างไรสิ่งนี้เป็นจุดที่สำคัญต้องได้เจอหรือได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญซึ่งพี่พงษ์วันนี้ก็ไม่ได้มาพูดในฐานะของผู้เชี่ยวชาญนะเพราะพี่เป็นอดีตนักจิตแล้วดังนั้นก็จะให้ความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะส่งต่อว่าให้แต่ละคนเนี่ยลองไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อไปพูดคุยดูไม่งั้นนะถ้าปล่อยให้ปัญหามันหมักหมมแล้วจนสารเคมีในสมองมันเปลี่ยนมันอาจจะใช้เวลานานใช้เวลาเยอะรวมถึงต้องพึ่งพายาในการที่จะต้องบำบัดรักษากันต่อไปแต่ถ้าเกิดเจอกันแต่เนิ่นๆสามารถพูดคุยทำความเข้าใจปัญหาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุข้างในใจวิธีคิดเราภูเขาน้ำแข็งขนมชั้นภายในใจเราใช้ซาเทียเข้ามาใช้ CBT เข้ามาพวกนี้การพูดคุยเหล่านี้มันเป็นเหมือนการที่มีใครสักคนหนึ่งรับฟังเขาอย่างจริงใจแล้วก็สะท้อนในมุมที่เป็นแก่นของปัญหาจริงๆก็จะช่วยเขาได้เยอะรวมไปถึงถ้าเกิดพบผู้เชี่ยวชาญได้ก็จะดีมากหรือถ้าเกิดคนใกล้ตัวสามารถช่วยเหลือเขาได้รับฟังเขาได้อย่างไม่ตัดสินแบบนี้การระบายออกเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเยียวยา healing ตรงนี้ด้วย เอาละครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีภาวะซึมเศร้าแล้วหรือยังคือคำว่าภาวะกับโรคแตกต่างกันนะฮะเรื่องของความเข้มข้นเรื่องของระยะเวลาถ้าเกิดเราเริ่มมีความเศร้ามีความเครียดแล้วมีอาการเหล่านี้ที่พี่พงษ์จะเล่าเนี่ยตั้งแต่2สัปดาห์เป็นต้นไปแปลว่าเราเริ่มมีภาวะเช่นภาวะซึมเศร้าหรือภาวะอื่นๆเป็นต้นในที่นี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของภาวะซึมเศร้าดังนั้นถ้าเกิดเกณฑ์ ถ้ามีอาการเหล่านี้ประมาณสัก2สัปดาห์คิดว่าไม่ควรปล่อยไว้แล้วนะจริงๆสักมีปัญหาเนี่ยเราควรจะรีบเคลียร์แต่ถ้าเกิดเราเคลียร์ด้วยตัวเองแล้วไม่ได้อย่าให้เนิ่นนานเกิน 2-3 สัปดาห์เนี่ยพี่วงคิดว่าควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้แล้วอย่างน้อยๆอ่ะเจอแต่เนิ่นๆเจอการแต่เนิ่นๆเนี่ยดีกว่าอย่าไปเก็บไว้ถ้าเกิดเราปล่อยไว้พี่พงษ์จำเลขไม่ได้นะอาจจะเป็น4สัปดาห์คือ1เดือนถ้ามันมีระยะแบบนี้มันเข้าข่ายนะเข้าข่ายอาการของโรคซึมเศร้าแต่ก็นั่นแหละต้องมาดูอีกทีว่าบางทีมันเป็นภาวะที่เรื้อรังมันอาจจะประคองให้ระยะยาวมากกว่า2สัปดาห์เป็นเดือนเป็นหลายๆเดือนก็ได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกดภาวะซึมเศร้าแบบนี้ได้นานมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหามากๆแล้วเนี่ยจนปัญหามันปะทุความรู้สึกมันปะทุเรารู้สึกมันไม่ไหวแล้วหรือความรู้สึกที่มันห่อเหี่ยวติดลบกับตัวเองสิ้นหวังหรือไม่อยากอยู่แล้วอาการเหล่านี้ที่มันปะทุเนี่ยมันก็เป็นไซน์ของโรคซึมเศร้าด้วยแต่ในคลิปนี้พี่พงศ์จะไม่มาวิจัยผู้คนนะครับแต่ว่าประเมินให้ฟังก่อนว่ามันมีการแยกภาวะกับโรคดังนั้นน่ะถ้าเรามีแค่ภาวะซึมเศร้าเราควรจะพบผู้เชี่ยวชาญและถ้าเกิดมันยาวนานไปถึงการที่มีโรคและเป็นภาวะโรคเนี่ยเราอาจจะเป็นจะต้องพบนักจิตบำบัดจิตแพทย์ดังนั้นถ้าเกิดเราประเมินตัวเองเห็นแล้วเนี่ยเห็นภาวะซึมเศร้าแบบนี้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอย่างน้อยๆมันจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้มากยิ่งขึ้น คือเป็นเรื่องของแบบคัดกรองโรคซึมเศร้าโดยใช้คำถาม 2Q คำถาม 2Q เนี่ยเป็นตัวเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากๆคือคนปกติอ่ะประตูปากทางของภาวะซึมเศร้าอ่ะจะมีอยู่2อาการเหล่านี้เช่นถ้าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกหดหู่เศร้าหรือท้อแท้สิ้นหวังไหมมันคืออาการที่เรียกว่า hopeless ครับความรู้สึกสิ้นหวังหรือตื่นมาไม่อยากทำอะไรมันหดหู่มันเศร้าโลกมันหม่นหมองไม่หมดมันเหมือนมีความรู้สึกที่เรียกว่าตายซากจากข้างในมันรู้สึกว่ามันยิ่งกว่าอาการเศร้าปกติหรือมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าชีวิตนี้เราหมดหวังสิ้นหวังหรือว่าด้อยความหวังความหวังมันลดลงอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นอาการที่ไม่ดีมันเป็นทรายที่สำคัญอันที่2คือความรู้สึกเบื่อหรือทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินดังนั้นความสนุกสนานเพลิดเพลินตื่นมาอยากทำอะไรมีชีวิตมีคุณค่ามีเป้าหมายมีพลังงานในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดมันหดไปหูไปหายไปสิ่งนี้มันก็จะทำให้เรามีภาวะเข้าข่ายภาวะซึมเศร้าดังนั้นพี่พงศ์สรุป2คำถาม 2Q เนี้ยสั้นๆก็คือถ้ามีความรู้สึกหดหู่เศร้าหรือท้อแท้สิ้นหวังมันคือภาวะตายซากจากข้างในมันเป็นความเศร้าความรู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมมันเป็นความท้อแท้ในชีวิตรวมไปถึงถ้าเกิดเป็นความรู้สึกเบื่อหรือทำอะไรไม่เพลิดเพลินมันเหมือนภาวะโหว่งว่างที่กลางตัวมันเป็นความรู้สึกจริงๆว่าข้างในมันว่างเปล่าหรือมันเกิดมาไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำอะไรต่อไม่มีอะไร ที่เป็นเป้าหมายมันไม่เพลิดเพลินหรือว่าบางครั้งมันถึงเป้าหมายเร็วเกินไปอะไรบางอย่างแต่เป้าหมายนั้นนะมันถูกพิชิตไปแล้วแล้วเราจะมีชีวิตหรือเรามีค่าอยู่กับอะไรสองสภาวะเนี่ยเป็นประตูบานแรกๆที่เกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้ามันจะนำไปสู่การทำแบบประเมินภาวะซึมเศร้าอีก9คำถามหรือเรียกว่า 9Q เราไปดูกัน อย่างนั้นเรามาดูคำถาม 9Q นี้นะครับที่เอามาจากแบบประเมินของโรงพยาบาลรามานะครับเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้นะครับเกณฑ์การให้คะแนนเขาคือว่าถ้าเกิดตีซะว่า7วันดูง่ายๆนะ7วันต่อสัปดาห์เนี่ยถ้าเราไม่เคยมีภาวะแบบนี้เลยก็คือ0คะแนนครับหรือถ้าเกิดมีบางวันเช่น1ถึง2วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็ให้คะแนน1หรือถ้ามีค่อนข้างบ่อยนะครับก็คืออาจจะเป็น3ถึง4วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็เป็นคะแนน2หรือถ้าเกิดมีเกือบทุกวัน5ถึง7วันต่อสัปดาห์แปลว่าอาจจะได้คะแนนที่3นะครับอาการแรกนะครับคือเบื่อทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินมันเป็นความรู้สึกที่เป็น hyperarousal ครับมันรู้สึกว่าหม่นหมองอยากจะถอยหนีกลับเข้าไปในถ้ำ introvert แล้วก็อยากจะ introvert อีกหรือ extrovert แล้วก็อาจจะหลีกหนีกลับเข้าอยู่ในถ้ำนี้เป็นต้นนะครับหรือบางครั้งเนี่ยภาวะ hyperarousal เนี่ยก็อาจจะทำให้แอบดีดขึ้นคือจริงๆข้างในหดหู่ทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินแต่แสดงออกมันออกมาว่าจริงๆฉันทำอะไรได้มันก็อาจจะดูขยันเกินเหตุดีดมากเกินเหตุมันเป็นเหมือนในฝั่งของไบโพล่าแต่ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นไบโพล่านะแต่ว่ามันยืมอาการบางอย่างที่มาเพราะว่ามันเป็นการสวิงของความรู้สึกแบบอันที่2นะครับความรู้สึกคืออาจจะเริ่มจากอ่อนๆคือไม่ค่อยสบายใจมันแบบเป็น state อ่อนๆรู้สึกแบบใจขุ่นหรือไม่ค่อยหายใจไม่ค่อยโล่งรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยรวมไปถึงค่อยๆเศร้าหรือเริ่มซึมเศร้ามันหมักหมมเข้าไปเรื่อยหรือความหวังก็คือหมดหู่หมดหวังความหวังลดน้อยลงกระทั่งไปถึงจุดที่ท้อแท้อาการเหล่านี้ก็น่ากลัวเพราะว่ามันอาจจะส่งต่อมาที่ข้ออื่นได้อีกมาถึงเรื่องการนอนบ้างบางคนหลับยากหรือหลับตื่นๆบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าหลับนอนหลับปกติแต่ว่าบางทีสะดุ้งตื่นกลางดึกแล้วพอตื่นแล้วนอนต่อไม่ได้บางครั้งเนี่ยอาการเหล่านี้มันเหมือนเป็นภาวะที่ตื่นตัวเกินเหตุในภาวะตอนฝันนะตอนนอนมันเก็บมาคิดมันปรุงแต่งสุดแล้วพอดีดตื่นขึ้นมามันไม่สามารถสงบลงได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าร่างกายมันต้องการปรับตัวมันเป็นสายหนึ่งที่สำคัญของเรื่องของการนอนซึ่งมันมีผลกับเรื่องของสมองโดยตรงหรือกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งคือหลับมากไปบางทีนอนแบบนอนยาวเหยียดลูกเขียดคาเลยมันก็เป็นภาวะที่เรา avoidance หลบหลีกหนีหรือต้องการพักชาร์จแปลว่าร่างกายมันกำลังฟ้องอยู่ว่าฉันหนักมากแล้วนะฉันเจออะไรมาเยอะอาการเหล่านี้เป็นอาการที่ต้องระวังดูซิว่าเรามีกี่ครั้งต่อสัปดาห์หรือกระทั่งความรู้สึก ข้างในมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรงส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นจากข้างในเรามันเป็นความรู้สึกว่ามันหายใจไม่ทั่วท้องมันเหนื่อยมันเป็นความรู้สึกข้างในอ่ะมันไม่ใช่แค่เหนื่อยกายนะมันคือความเหนื่อยใจเราจะรู้ได้ไงบางที ถ้าเหนื่อยกายเฉยๆนะนอนตื่นมามันเป็นการ refresh ทั้งจิตใจและก็เรื่องของสมองด้วยสารเคมีมันเปลี่ยนมันเกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูถ้าแค่เหนื่อยกายตื่นมามันจะรู้สึกสดชื่นขึ้นแต่ถ้าเกิดตื่นมาแล้วยังไม่ค่อยจะมีแรงเลยยังรู้สึกแบบ exhausted มันทำให้เป็นภาพสะท้อนว่าข้างในคุณกำลังโหวงว่างอะไรอยู่กำลังรู้สึกว่างเปล่าหรือกำลังรู้สึกไร้เรี่ยวแรงจากข้างในอันนี้น่ากลัวอันนี้ต้องระวังมาเรื่องของอาหารการกินบางครั้งเนี่ยเบื่ออาหารเช่นความเครียดบางคนเครียดวิตกกังวลหรือว่าต้องคิดเยอะๆใช้สมองเยอะๆบางครั้งมันจะเบื่อมันเป็นภาวะของร่างกายอย่างหรือบางคนที่เมื่อเครียดจะยิ่งกินมากมันจะกินแบบเหมือนพยายามเติมความสุขให้กับตัวเองอะไรบางอย่างผ่านรสสัมผัสการกินมันเคยมีเรื่องนึงนะครับเขาแปะไว้อยู่หน้าตู้เย็นมันเป็นหน้าตู้เย็นเนี้ยแปะโน้ตโพสต์อิทไว้สำหรับคนที่เดินมาเอาของกินบ่อยๆก็แปะไว้ว่าจริงๆแล้วมึงไม่ได้หิวหรอกแต่มึงแค่เบื่ออาการเหล่านี้มันไม่ใช่หิวจากร่างกายแต่มันเป็นความเบื่อจากภาวะภายในก็เลยทำให้ออกมาหาของกินอย่างนี้เป็นต้นหรือกระทั่งจุดจุดหนึ่งที่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองคิดว่าตัวเองล้มเหลวหรือเป็นคนทำให้ตัวเองหรือครอบครัวผิดหวังมันคือความรู้สึกที่เป็นทั้ง self doubt low self confidence low self esteem เมื่อเกิดอาการเหล่านี้อย่างที่บอกช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้วมีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าถ้ามีปัญหาแต่เราแก้ปัญหามันมันจะไม่เป็นปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาแล้วเราปล่อยให้มันเป็นปัญหานั่นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาดังนั้นอ่ะบางครั้งเนี่ยจังหวะของบางคนเนี่ยก็จะพยายามสู้นะคนที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ยอาจจะพยายามสู้อยู่ข้างในหรือมีเสียงจากคนข้างนอกบอกว่าพยายามให้สู้พยายามให้แก้อันนี้เราต้องฟังให้ดีคือบางครั้งเนี่ยในภาวะในใจของเราเราไหวแค่ไหนเราควรที่จะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งหรือได้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะสะท้อนว่าข้างในเนี่ยจังหวะก้าวเดินของเรามันควรจะเป็นอย่างไรสู้มากไปก็พังนะหนีมากไปก็พังเช่นเดียวกันดังนั้นความกำลังดีแบบนี้ต้องเป็นการออกแบบร่วมกันข้อต่อมานะครับคือเรื่องของสมาธิคือบางคนเนี่ยที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ยสมองมันจะแบบไม่เรียงตัวคลื่นสมองมันไม่เรียงตัวมันทำให้เกิดสมาธิไม่ดีบางทีมันคิดหลายเรื่องพยายามจะแก้ปัญหาในหลายๆเรื่องในหลายๆ part มันก็หมักหมมเละเทะอีลุงตุงนังหาทางออกไม่ได้เหมือนเชือกที่มันขดไปขดมาแบบนี้ดังนั้นสมาธิมันก็เลยเสียไปแม้ว่าจะทำเรื่องที่เคยทำได้ดูหนังดูโทรทัศน์ Netflix พอดแคสต์อะไรต่างๆมันกลับทำให้เราต้องใช้ความพยายามมากขึ้นหรืองานที่เคยทำต้องอาศัยความตั้งใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็ยังไม่พออันนี้ถือว่าสมาธิมันกำลังสูญเสียไปรวมไปถึงบางที speech การพูดก็คือพูดหรือทำอะไรช้าเพราะสมองเนี่ยมันมีผลว่าบางทีมันคิดหลายเรื่องก็จะทำให้รู้สึกว่าดาวน์โหลดข้อมูลได้ช้ามากเกินไปหรือกระทั่งเกิดความกระสับกระส่ายจนอยู่นิ่งไม่ได้ฝั่งนี้ก็จะเป็น hypoarousal ใช่ไหมฝั่งนี้อาจจะเป็น hyperarousal ก็ได้เนี่ยมันถึงเป็นภาวะที่เป็นกระจกสองด้านที่ถ้าเกิดมันสูญเสียความเป็นกลางความสมดุลไปอันนี้เราต้องคอยระวังคอยเช็คกับตัวเองเยอะๆหรือกระทั่งข้อสุดท้ายนะครับคือ Suicidal idea คือมีความคิดที่อาจจะไม่อยากอยู่แล้ว อยากทำร้ายตัวเอง หรือปลดภาระจากตัวเองบ้าง ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะ อยากจะตัดตัวเองออกจากวงจรนี้ หรือไม่มีใครช่วยเหลือเลย มีความชีวิตมันย่ำแย่จนรู้สึกว่าถ้าเขาตายไปก็คงดี คำนี้มันเป็นสัญญาณที่บอกเลยว่าข้างในกำลังเละ ข้างในกำลังบอบช้ำมากๆ ส่วนหนึ่งคือพี่พงษ์เข้าใจนะว่าเมื่อคนเราเนี่ยเกิดภาวะอะไรเกิดขึ้นเขาพยายามแก้ไขมันแต่บางครั้งเมื่อมันแก้แล้วมันอาจจะยังไม่ได้ถูกจุดซะทีเดียว แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจำเป็นต้องมีกระจกบางอย่างที่คอยส่องสะท้อน หรือกระทั่งตัวเราเองคอยเขียน คอยรีวิวตัวเองบ่อยๆ การมี self awareness บ่อยๆ หรือการฝึกสมาธิบ่อยๆ ที่มันมีพื้นฐานก็จะทำให้เรา reflect ตัวเองได้มากขึ้น แต่ทางตรงข้ามเนี่ยมนุษย์โลกส่วนใหญ่แล้วอาจจะได้ไม่ค่อยได้มีเวลาที่กลับมาอยู่กับตัวเองมากนัก มันก็มีผลมากๆเลยที่มันจะทำให้เราแบบอาจจะมองไม่เห็นในมุมบางมุมของตัวเอง ดังนั้นเราต้องก้าวไปด้วยกันนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองสู้อยู่คนเดียว คือจากประสบการณ์ของพี่พงศ์นะครับที่ได้คุยกับผู้คนมาพอสมควร สิ่งหนึ่งที่พี่ตกผลึกได้ แล้วก็ได้มีข้อมูลงานวิจัยหลายๆอย่างที่มา support สนับสนุนนะพี่ขออนุญาตใช้คำนี้นะ คือคนเกือบทั้งหมดไม่ได้อยากตายหรอกเขาแค่ อยากให้ความเจ็บปวดนั้นหายไป pain get away ไป ดังนั้นน่ะคนเราเนี่ยมีความทุกข์อยู่แล้วที่อยู่ข้างในเขาอาจจะไม่ได้อยากตายหรอกแต่เขาอยากให้ความทุกข์นั้นน่ะมันหายไป ความเจ็บปวดมันหายไป ความเศร้ามันหายไป แต่กลไกในจิตใจมันเล่นตลกกับเรา ยิ่งเราเก็บกดเก็บกักมันไว้ หรือเราปฏิเสธมัน เรารีบสลัดมันออก มันกลับทำให้ใจเรามันยิ่งบอบช้ำ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่สุดท้ายมันก็วนลูปกลับมา เราก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าเราทำได้ดีเลย จุดหนึ่งที่สำคัญคือการยอมรับครับ การยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ปกติ เราเป็นมนุษย์นะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มันมีความเจ็บปวดได้ ที่มันมีความทุกข์ได้ ที่มันมีความเศร้าความเสียใจ ความไม่สบายใจที่มันเกิดขึ้นได้ เราอย่าไปตัดสิน อย่าไปเนมมิ่ง อย่าไปตีตามนะว่าดีหรือไม่ดี เพราะอารมณ์ทางลบเนี่ยมันคือสภาวะหนึ่งของเราเหมือนกัน หรือด้วยความที่เราเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม คนมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียง มีลาภยศสรรเสริญสุขอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นได้ ดังนั้นสภาวะที่มากกว่าคำว่าสู้หนีหรือช็อกฟรีซแข็งตัวเอง มันมีภาวะหนึ่งที่เป็นภาวะของพุทธิปัญญา ก็คือการเผชิญหน้าครับ face การเผชิญหน้าอย่างมีสติ รู้จักตัวเอง รู้อาการของตัวเอง รู้ type ของตัวเอง mbti ของตัวเอง ในจังหวะล่วงหล่นไม่ล่วงหล่น การฟื้นคืนของแต่ละคน รวมไปถึงรู้ว่าใครที่จะช่วยเราได้ สิ่งนี้จะเป็นเป้าหมายปลายทางที่ทำให้เรารู้จักตัวเองและใจใสมากขึ้น เราเรียกว่า Universality คือเราทุกคนล้วนเป็นเพื่อนมนุษย์กันทั้งนั้นแหละมีเกิดแก่เจ็บตายคนที่แข็งแรงบางภาวะก็อ่อนแอได้คนที่อ่อนแอบางภาวะก็แข็งแรงได้ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ว่าเราไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงการยอมรับธรรมชาติของเราเองเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้เราเปิดรับและเราไม่ต่อต้านมันคือสภาวะการเฟสการเผชิญหน้าอย่างแท้จริงอย่างถูกต้องตามหลักกระบวนการการทำความเข้าใจด้านจิตใจกำลังดีกับตัวเองแต่ละคนแต่ละไทยซึ่งวิพงศ์ก็ทำคลิปภาคต่อว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ยเราควรใช้การจิตบำบัดรักษาพูดคุยหรือการใช้ยามันควรจะเป็นแบบไหนกันแน่หรือมันควรจะทำคู่กันแบบไหนกันแน่นั้นสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูต่อได้นะครับอย่าลืมนะครับวันไหนก็มาดีเพราะวันนี้ดีสุดในการรู้จักและพัฒนาตัวเองวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ilovetoday วันนี้ดีสุดครับสวัสดีครับบ๊ายบาย